สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงความรักให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่า Happy New Year นะคะ หรือว่าสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ขอให้ปีนี้นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ ขอให้ทุกๆความสัมพันธ์นะคะ มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ โอเค แล้วก็คลิปนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และการดูดวงที่แม่นยำที่สุดนะคะ อาอาจจะต้องเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าใครอยากได้ดูดวงแบบแม่นยำก็อาจจะต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะกับโบหรือกับหมอท่านใดก็ได้นะคะ ที่คุณสนใจนะคะ และคลิปนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยสามความสัมพันธ์ด้วยกันนะคะ หนึ่ง คนโสด สอง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และ สาม คนมีคู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดนะคะ มาดูกันว่าสถานการณ์หรือว่าความรักของคุณก่อนหน้านี้นะ เป็นอย่างไงกันบ้าง สี่เหรียญ หกคทา แล้วก็ The Death ในเรื่องของคนโสดนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ โบรู้สึกว่าในเรื่องของความรักที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็อาจจะมีการจบในเรื่องของความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างไปแล้วนะคะ คุณค่อนข้างที่จะ เอ่อ มีการปรับจูนอยู่กับตัวเองได้พอสมควรในระดับหนึ่งนะคะ คือสี่เหรียญนะ เอ่อ มันอาจจะมีความคิดถึง มีความ เขาเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่ามีความไปคิดถึงพะวงถึงเขาบ้างอะไรบ้างนะ แต่โมมองว่าสุดท้ายแล้วคุณค่อนข้างที่จะประคับประคองชีวิตตัวเองได้ค่อนข้างดีนะคะ หกคทากับ เอ่อ จัดการความรู้สึกอารมณ์นึกคิดของตัวเองได้นะคะ กับเรื่องที่จบไปแล้ว เรื่องที่มันแย่ๆ หรือว่าเรื่องที่มันไม่ดีนะคะ คุณก็สามารถจัดการสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ นะคะ เอ่อ เนี่ย เห็นไหม ขึ้น The Strength นะ คุณสามารถจัดการได้ คุณ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ เอ่อ เข้าใจนะคะ อาจจะมีอารมณ์แปรปรวน อารมณ์ขึ้นๆลงๆบ้าง ในเรื่องของความรักนะ แต่คุณค่อนข้างที่จะโอเค เข้าใจ แล้วก็พยายามประคับประคองดูแลตัวเองนะคะ ไพ่มันขึ้นแบบ The Chariot มันไพ่ของคุณด้วยนะ มัน ประคับประคองตัวเองในความสัมพันธ์นี้นะ หรือ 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 ทำไมไพ่มันขึ้น The Lover สามดาบ แล้วก็ The Temperance นะ คุณพยายามจะกลับมารักตัวเองนะคะ ปล่อยวางความเสียใจต่างๆ ในเดือน ในสิ่งต่างๆที่ผ่านมา ปรับจูนตัวเอง ปรับรูปแบบการใช้ชีวิตตัวเองนะคะ มันอาจจะมีการคิดถึงคนรักเก่า คิดถึงสิ่งต่างๆในอดีตไปบ้างแหละนะ คุณอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความคิดถึง มีความกังวลบ้างนะคะ มีความคิดที่อยากจะกลับไปหาเขาบ้างแหละ แต่สุดท้ายคุณก็ยังที่โฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสที่ความจริงในตัวคุณนะคะ มาดูค่ะ งั้นความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้นะคะ ชาวโสดชาวราศีกรกฎเป็นยังไงบ้าง เก้าคทา The Magician คุณค่อนข้างยุ่ง ค่อนข้าง อืม ทำงานหนัก <laughs> นะคะ พยายามให้ตัวเองทำงานหนักนะ นะ พยายามให้ตัวเองทำงานหนัก พยายามทำให้ตัวเองยุ่งๆนะคะ คุณอาจจะโดดเด่นไปในเรื่องของการทำงานซะส่วนใหญ่นะ โบมองว่าโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน การเงินนะคะ เอ่อ โฟกัสไปเรื่องของสองสิ่งนี้ที่คุณต้อง ต้องทำ ต้องประคับประคองนะคะ อืม เอ่อ อยู่ดีไพ่มันขึ้นสองดาบนะ โบก็เลยอยากรู้ว่าสองดาบคืออะไรบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีคนคนหนึ่งนะคะ ที่ติดต่อสื่อสารคุณกลับมานะคะ ซึ่งมันเป็นการติดต่อสื่อสารที่คุณไม่ได้ตั้งใจเลยอะ ไม่ ไม่ได้ตั้งตัว ไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าคนคนนี้นะคะที่ห่างหายกันไปเนี่ย จะวนกลับมาพูดคุยกับคุณ คนคนนี้โบมองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ เอ่อ เคยเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆกับคุณมาก่อนนะคะ แต่เขาก็ยังแอบดูแอบส่องคุณมาก่อนหน้านี้ ซึ่งในเดือนนี้เขาอาจจะตัดสินใจที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ ก่อนหน้านี้คือมันอาจจะมีอุปสรรคนะคะ เขาอาจจะตีกับตัวเองในหัวมากพอสมควรนะว่าแบบจะทำยังไงดี คือจะยอมปล่อยคุณไปไหม หรือจะรั้งคุณไปดีนะ แต่ในเดือนนี้แหละนะคะ เขามีเกณฑ์ที่จะ เอ่อ เห็นคุณค่าของคุณนะคะ แล้วก็ตัดคุณออกไปไม่ได้จากความคิดจากความรู้สึกนะคะ เขาเลยเลือกที่จะ เอ่อ ส่งสัญญาณหรือว่าติดต่อสื่อสารคุณมานะคะ ทีนี้มาดูหน่อยนะว่าเขาคนนั้นเนี่ย จะกลับมาทำไม The Wheel of Fortune บางทีมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอะนะคะ พอถึงอีบทคุณจะแยกก็แยกกันนะคะ อีบทคุณจะกลับก็กลับมานะ เขามองว่าคุณเป็น เป็นผู้หญิงที่เข้าใจเขา เป็นคนที่อยู่ในความรู้สึกนะคะ เป็น เป็นแปด เป็นแปดดาบนะคะ Knight ถือดาบ คือเขาก็มอง เขาก็ส่อง การที่เขาแยกกับคุณไปนะ เขาก็ยังมอง ยังส่อง ยังติดตามดูคุณอยู่อย่างเงียบๆนะคะ ซึ่งแต่ในเดือนนี้แหละ เขามีเกณฑ์ที่จะมี plan มา take action นะคะ เพื่อขอให้อยู่ในชีวิตของคุณต่อไปนะคะ บอกเลยว่ามาแบบเฉียบพลันกระทันหันมากนะคะ มาขอคืนดีนั่นแหละนะคะ อยากจะให้ความรู้สึกดีๆมันมีอยู่นะคะ อยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะ เขาไม่โอเคกับที่ผ่านมาที่เขาต้องเสียใจ ที่เขาต้องรู้สึกโดดเดี่ยวถูกทอดทิ้งนะคะ เขาเลยยังอยากที่จะประคับประคองคุณมาไว้ในชีวิต ทีนี้มาดูหน่อยนะว่าคุณจะทำยังไงกับเขาคะ คนโสด ชาวราศีกรกฎ คุณก็ไม่ได้จะ control อะไรขนาดนั้นนะ เอาจริงๆอะคุณเองคุณก็รักเขาคิดถึงเขาเป็นห่วงเขาแล้วก็แอบส่องเขาอยู่เหมือนกัน เออ ส่องกันไปส่องกันมาด้วยนะคะ คนโสด นะคะ เออ คุณมองว่า อะ ก็ไม่ได้บังคับหรือว่าไม่ได้ใส่ในความพยายามว่าจะต้องมีกันและกันในชีวิตนะ คุณมองว่า อะ ถ้าจะกลับก็กลับ ถ้าจะได้คุยก็ได้คุย ก็ขอดู ขอศึกษา ให้มันเป็นจังหวะของชีวิต ค่อยให้เป็นจังหวะของโชคชะตานะคะ เออ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะเปิดรับเข้ามาสูงมากๆเลยแหละนะคะ อืม นะ คุณอาจจะดูท่าที ดูสงวนท่าทีอะไรประมาณนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเขาเข้ามาหาคุณก็ คุณอาจจะแบบเล่นเชิงเล่นแง่ ดูมันดูนิ่งๆนะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้มากพอสมควร ทีนี้ดูหน่อย ถ้าคุณให้โอกาสเขา ความรักนี้จะเป็นยังไง ขอดูนิดนึง ขอดูนิดนึง สิบคทา The Fool ก็บอกว่าถ้าเขากลับมาคราวนี้นะคะ เขาก็ยังอาจจะยังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณในความสัมพันธ์นี้นะคะ บอกเลยนะ มันมีอาจจะวนกลับไปกลายเป็นว่าอีกคนนึงทำงานหนักในความสัมพันธ์ คือเขาก็พยายามจะพยายาม แต่ก็ยังให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้อยู่ดี มาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ คนโสดชาวราศีกรกฎ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ไพ่ออราเคิล ออกมาบอกว่าอะไรบ้างคะ Secret คุณอาจจะต้องดูดีๆนะคะ ว่าการที่เขากลับมาเนี่ย เขากลับมาด้วยความจริงใจจริงๆใช่ไหม กลับมาด้วยจุดประสงค์อะไรนะคะ คุณต้องพูดต้องคุยให้มันชัดเจนนะคะ เอ่อ เมื่อกี้ The Devil ก็ขึ้น The Karmic Relationship ก็ขึ้น โอมองว่าความรักของคุณนะคะ มัน อาจจะเป็นในเรื่องของโชคชะตาจริงๆแหละนะคะ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของคู่เวรคู่กรรม บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของคู่ในอดีตชาติที่กลับมานะคะ Reconciliation Relation มามีเกณฑ์ที่คุณจะให้โอกาสแล้วก็พูดคุยปรับความเข้าใจคืนดีกันสูงมากๆในเดือนนี้นะคะ มาดูลัคนาราศีของคุณไม่ก็เขานะ อาจจะอยู่ดังต่อไปนี้ค่ะ ราศีมิถุน ราศีมีน แล้วก็ชาวราศีธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกรนะ โอเค ไปต่อกันที่ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันดีกว่า คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ โบก็อยากจะบอกว่าจะจะดูได้ตอนไหนอ่ะ คือบางบางคนก็บอกเออก็ฉันโสดนะ แต่ฉันก็มีคนคุย อ่ะอันนั้นนะก็คือมามาดูโสดก็จะไปดูฝั่งของโสดก็ได้ คือโบก็ชอบดูแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณมีคู่กรณีมีโจทย์มีอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถดูในเรื่องของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนได้เหมือนกันนะคะ โอเค มาดูค่ะพลังงานความรักเหตุการณ์ของคุณก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างคะ The Hermit สิบถ้วย The Dash อือฮึในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้นะคะ ก็ค่อนข้างมีความมั่นคงค่ะ มีความรู้สึกดีๆให้กันนะ แต่ไพ่มันขึ้น The Dash ไพ่มันขึ้น The Death โบก็เลยมองว่า เอ๊ะ คุณมีอะไรกัน มี something อะไรกันหรือเปล่านะคะ The Death โบมองว่าคุณอาจจะมี คือตอนนี้ในความสัมพันธ์ก่อนอันนี้มันก็ค่อนข้างมีความมั่นคงแหละ แต่มันก็ยังมีปัญหา มีความไม่ลงตัวที่ต้องปรับจูน ปรับแก้ไขนะคะ นะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปอย่างดีขึ้น ราบรื่นขึ้นนะคะ ซึ่งทุกฝ่ายก็สามารถทำได้ดีนะคะ สามารถทำได้ดี ปรับจูนนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ได้ดีมากขึ้น ประคับประคอง เพื่อที่จะประคับประคอง ตรงนี้ให้ดีมากขึ้น นะ แล้วก็ค่อนข้างโอเคเลยแหละ ค่อนข้างโอเค บางครั้งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ เอ๊ะ ความลังเลว่า เออ จริงเหรอ เราจะปรับจูนแล้วมันจะได้จริงๆเหรอ มันจะโอเคจริงๆใช่ไหม แต่ว่าคุณก็สามารถ คุณและเขาก็สามารถทำได้ประคับประคองกันได้นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ก็จากก่อนหน้านี้ขึ้นมากๆเลย นะคะ มาดูในเรื่องของความรักในเดือนนี้นะ เป็นยังไงบ้าง หนึ่งดาบ แปดเหรียญ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ โมมองว่ามันก็มีการเริ่มต้นใหม่ มีเริ่มการแชร์แนวคิดใหม่ ปรับจูน ปรับทัศนคตินะคะ ปรับสิ่งต่างๆ ให้มันแบบ โอเค ให้มันประคับประคองนะคะ เก้า อ่า เก้า หก ดาบนะ อืม ให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นมั่นคงขึ้น ขอให้คุณเชื่อมั่นในการตัดสินใจ ที่จะทำลงไปนะคะ อืม มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งกันและกันให้อย่างเห็นได้ชัดนะคะ ถ้าสมมติมันเปลี่ยนแปลงหรือมันเข้ากันไม่ได้นะคะ ก็อาจจะต้องแยกกันไปอะไรกันไปนะคะ แต่ในที่นี้ผมมองว่าก็มีการใส่ใจในความพยายามของคนทั้งคู่มากๆเลยนะคะ มันอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า ลิขิตโชคชะตาหรือจะสู้ความพยายามของตัวเอง <laughs> นะคะ เขาก็พยายามใส่ใจพยายามดูแลนะคะ เอ่อ ถ้าโกรธกันมีปัญหากันเขาก็พยายามจะง้อขอคืนดีนะคะ ใช้กลยุทธ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะ เป็นแผนที่ดูไม่น่ารักนะคะ มีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ ทำทุกวิถีทาง ใส่ใจทุกวิถีทาง เพราะว่าเขาไม่อยากนะคะ ไม่อยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ ไม่อยากที่จะปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันดูหลุดลอยไปนะคะ อยากจะทำงานในความสัมพันธ์นี้ให้มันมีความมั่นคงมากขึ้น นะคะ เออ ก็ดีอยู่นะ ก็ดีอยู่นะ ความรักความสัมพันธ์นี้ก็ดีอยู่นะ มาดูหน่อยนะว่า ในเดือนนี้นะคะ เขา จะ take action อะไรกับคุณบ้างคะ The Devil เจ็ดดาบ ไอ้เรื่องที่คุณไม่โอเค แล้วให้โอกาสกันนะคะ มันอาจเป็นเรื่องที่ เอ่อ คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะโกหก หรือว่ามีเรื่องโกหก มีเรื่องที่พูดความจริงแต่พูดไม่หมด กับคุณบ้างนะคะ แล้วก็คุณก็มีเกณฑ์ไปรับรู้สิ่งต่างๆเหล่านั้นมานะคะ มันเลยทำให้คุณแบบ เออ ถ้ามันไม่ดีขึ้นนะ ถ้ามันไม่ปรับตัวปรับปรุงนะ ให้โอกาสแล้วนะ ฉันก็จะเฉยๆ ฉันก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้เธอ ฉันก็จะนิ่งใส่เธอนะคะ หรือว่าฉันก็จะ move on ใส่เธอไปเลยนะคะ ถ้าเธอยังทำตัวไม่ดีอย่างนี้นะคะ เขาก็เลยเออ action active กันน่าดูนะคะ มาดูหน่อยนะว่าความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน เขาค่อนข้างพยายามค่ะ ค่อนข้างพยายามปรับตัว ปรับความสัมพันธ์ให้มันเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเขาผิดเขาก็จะมาขอโทษนะคะ เขาไม่สามารถตัดคุณออกไปจากความคิดเขาได้เลยจริงๆ ต่อให้มันมีช้อยมีตัวเลือกเข้ามา แต่เขาก็ยังมองว่าคุณคือโอเค คุณคือ number one คุณคือสิ่งที่เขาต้องการ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่เห็นค่าในตัวเขานะ เมื่อนั้นคือเขาจะทุกข์มาก เขาจะแย่มาก เขาจะเสียความรู้สึกมากๆนะคะ มาดูไพ่ออราเคิลกันหน่อย ออกมาบอกว่าอะไรบ้าง มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ไปถึงจุดเป้าหมาย ก็คือ commitment หรือว่าขยับเลื่อนเป็นแฟนขนาดนั้นนะคะ อยากให้คุณรู้ว่า เอ่อ อยากให้มีความเชื่อใจนะคะ บางครั้งเนี่ย เรื่องบางเรื่องที่คุณไปรับรู้มา มันอาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากให้คุณลองเปิดโอกาส ลองพูดคุย ลองใช้เหตุผลในการพูดคุยกันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เข้า เข้าใจผิดกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ช่วงนี้คุณก็น่า น่าจะมีเสน่ห์นะคะ มีแรงดึงดูดให้กันและกันและกันนะคะ เป็น passion ให้กันและกันนะ อย่างที่โบบอกอะ คือเขาก็เลยแบบ ถ้าไม่มีคุณเขาน่าจะเศร้าอะ เพราะว่าคุณทั้งคู่แบบมีแรงดึงดูดกันมากจริงๆนะคะ ลัคนาราศีของคุณไม่ก็เขาอาจจะอยู่ชาวธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิก ธาตุลมค่ะ กุมตุลมิถุน แล้วก็ราศีกัน โอเค มาต่อกันที่คนมีคู่ ชาวราศีกรกฎ เป็นอย่างไงบ้างนะจ๊ะ มาดูค่ะลักษณะความรักเหตุการณ์ของคุณก่อนหน้านี้ เป็นยังไงบ้าง คิงถือเหรียญนะ อ๋อ ราชินีถือเหรียญ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันพอสมควรนะคะ คือถ้าเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าปะทะฝีปากกันคุณก็ฝีมือสูสีนะคะ ความเก่งนะคะ ความ การมีหน้าที่ความรับผิดชอบนิสัยคุณค่อนข้างเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาปะทะก็จะปะทะแรง พอสมควร นะคะ เออ แต่คุณก็สามารถเคลียร์ได้ประคับประคอง เอ่อ ความรักของทั้งคู่ได้ค่อนข้างดีนะคะ เออ มันได้ The World นะ คือคุณทั้งคู่ก็มีความใส่ใจในความรู้สึก ด้วยกันทั้งนั้นนะคะ บางทีมันอาจจะมีคำพูด คือมันไม่เชิงเป็นมือที่สามอะ แต่บางทีมันอาจจะมีสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรที่มันแบบเข้ามากระทบกระทั่งคุณ แต่คุณก็สามารถประคับประคองผ่านไปได้นะคะ เอ่อ มีการได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีการพูดจาที่ดี มีการพูดจาที่น่ารักให้แก่กันมากขึ้นก่อนหน้านี้นะ มาดูค่ะความรักของชาวราศีกรกฎ เดือนนี้เป็นยังไงบ้าง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนมีคู่ชาวราศีกรกฎคะ ก็ค่อนข้างที่จะ Happy Ending มีความสุขดีนะ แต่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวสารบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณต้องตัดสินใจ เอ่อ ทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ เอ่อ สิ่งที่คุณทำทั้งคู่มันมีการประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ อาจจะมีการ เอ่อ โชคดีในการหยิบยื่นการทำธุรกรรมร่วมกันนะคะ ในเรื่องของธุรกรรมการเงิน ธุรกรรมการทำสนธิสัญญาอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นช่องโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ซึ่งมันอาจจะปูทางหรือว่า นำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตนะคะ คุณค่อนข้างมีช้อยมีตัวเลือกในการแก้ไขปัญหาค่อนข้างเยอะ สามารถซิกแซกลุดเลี้ยวเคี้ยวลดได้เพื่อให้ปัญหาหรือว่าสิ่งที่คุณรอคอยที่จะได้คำตอบนั้น มันได้คำตอบได้อย่างรวดเร็วและเร็วที่สุด นะคะ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะทำให้ครอบครัวคุณมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ การได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลในครอบครัวก็ได้นะ การได้รับความช่วยเหลือจากคนที่เขาเรียกว่า เอ่อ มีศักยภาพในการ support คุณได้นะคะ ชีวิตในเรื่องของความรักหน้าที่การงานคุณก็จะดีขึ้นแล้วก็นิ่งตามไปด้วยนะคะ ผมมองว่าก็ไม่ได้มีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งอะไรอะนะคะ แต่ว่า เอ่อ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีความลับให้แก่กันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะแนะนำว่าถ้าไม่อยากมีปัญหากันตามหลังนะ ก็มีความลับอะไรนะคะ เราไม่ได้ทำผิดจริงๆ เราก็ไม่ได้คิดแบบ ไม่ได้คิดร้ายกับเขาเลยอะ ก็อยากจะให้พูดความจริงพูดตรงๆนะคะ คุณอา เขาอาจจะไปทำผิดในเรื่องของการทำงานนะ อาจจะแบบ เออโดนต่อว่าโดนดุนะคะ หรือว่าโดนแบบคนนู้นคนนี้แบบเอาเปรียบ ซึ่งคุณอาจจะอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะแบบไม่สบายใจที่จะบอก แล้วก็แบบดูเหมือนคุณก็เลยกลายเป็นว่า เอ๊ะ เขาเป็นอะไร ทำไมเขาไม่พูด ไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นนะคะ แล้วก็เลยเกิดความเข้าใจผิดกันได้ อันนี้ต้องระมัดระวังในการติดต่อสื่อสารกันดีให้มากๆเลย ทีนี้ ขอดูหน่อยนะว่าเขาในเดือนนี้คนรักของคุณเป็นไงบ้าง ราชาถือถ้วย แปดถ้วย อืม ก็ไม่ได้ไปทำอะไรนะคะ อย่างที่บอกในเรื่องของเจ็ดดาบการพูดคุณความจริงแต่พูดไม่หมดนู่นนี่นะอาจจะเป็นในเรื่องอย่างอื่น ฟังก์ชันอื่นๆในชีวิตในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการใช้เงินส่วนตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังแต่ในเรื่องของมือที่สามอะไรอย่างนี้ คือโบไม่เห็นนะ สบายใจได้ในเดือนนี้นะ ดูไพ่ Oracle ค่ะ ออกมาบอกว่า You shift me again ไม่ว่าคุณจะห่างกันแค่ไหนนะ ยังไงอ่ะเดี๋ยวคุณก็จะได้วนกลับมาเจอกันนะคะ คุณอาจจะลองไปใช้ชีวิตนะคะ ลอง เอ่อ แยกกันคิด แยกกันทำนะคะ สิ่งต่างๆ แล้วคุณอาจจะได้กลับมาเจอกันใหม่นะคะ commitment นะ คุณจะ เอ่อ มีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มั่นคงขึ้น ชัดเจนขึ้นนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มันมีความรัก มีความใส่ใจกันอยู่ตรงนี้ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ เขาเรียกว่าถ้าห่างกันหรืออะไรกันนะคะ คุณก็จะมีอิสระใช้ ความอิสระในตรงเนี้ยเข้ามาปรับจูนในชีวิตของคุณนะคะ ลัคนาราศีของคุณไม่ก็เขาอาจจะอยู่ราศีคนธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู ราศีกุม แล้วก็ราศีตุลค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปจนถึงจุดจุดนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ไลค์ แชร์นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยกันเยอะๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆที่โบจะลงในเดือนนี้นะคะ โอเค วันนี้โบไปแล้ว บ๊ายบาย